สวัสดีครับมาพบกันหลังตรุษจีนกันหน่อยฮะวันนี้ครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับอันนี้ข้างหลังผมครับเป็น Toyota Revo ครับ ตัว 2.4 J Plus ครับปี 2019 เกียร์กระปุกนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูรถกัน นี่ครับผมคันนี้ Toyota Revo 2.4 J Plus ครับปี 2019 ครับผมวันนี้เดี๋ยวคุยราคาให้ฟังกันก่อนเลยเร็วๆเลยกันนะครับผมวันนี้อยู่ไม่นานนะมารบกวนกันแป๊บเดียว คันนี้ครับเป็น ตัว 2.4 J Plus ปี 2019 ครับ ราคาตั้งไว้ครับ 358,000 นะครับนี่มาพร้อมล้อเลยอย่างนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวพาดูรอบคันแป๊บเดียวครับวันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวมีภารกิจต้องไปทำต่อนะครับ แวะมาทักทายกันแป๊บเดียวครับวันนี้ ตัวรถนี่ค่อนข้างเรียบร้อยสวยงามเลยนะครับผม เนี่ยฮะ ตัวรถเรียบร้อยสวยงามดีเดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดนึง ขออนุญาตปิดเสียงตรงนี้ก่อน นี่ครับภายในครับตัว 2.4 J Plus ครับ นี่นะที่จะต่างกับพวก 2.4e ก็คือตัวพวงมาลัยมันจะไม่เป็น multifunction นะครับ แล้วก็จะไม่มีโหมด Eco กับโหมด Power นะครับ ตัวนี้ ตัว วิทยุแอร์ เกียร์6 speed นะครับผมนี่นะใช้งานได้ปกติเลย นี่ครับ ตัวรถเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะ นี่ครับสวยๆ มาดู อันนี้ด้วยนะครับ นี่นะ ตัวแคป หน้าตาประมาณนี้เลยครับตัวรถเรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้นะครับคันนี้กับ Toyota Revo ครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว Z Edition ด้วยนะครับ นี่ครับพาดูรอบคันครับหล่อๆครับคันนี้ นี่คือราคานี้นี่คือรวมล้อแล้วนะครับนี่นะล้อใหม่ยางใหม่นะครับผม Z Edition นี่ให้ดูล้อหลังก่อน นี่ครับหน้าตาแบบนี้เลย ก็มาดูส่วนของล้อหน้ากันบ้างนะครับ นี่นะครับผมเผื่อใครชอบนะครับผมอันนี้นะคันนี้มี ใส่ล้อใส่อะไรมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูปียางให้นะครับอันนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ นี่ครับได้ยางปี24นะครับ นี่นะได้ยางปี24โอเคไปครับดูฟังก์ชันภายในกันสักนิดนึงครับ นี่ครับตัวกระจก เปิดปิดพับไฟฟ้านะครับผม เลขไมล์ครับแวะดูเลขไมล์กันสักนิดนึงครับคันนี้เลขไมล์160,000นี่ครับเลขไมล์160,000นะครับคันนี้ ใครที่สนใจครับอยากเป็นเจ้าของครับคันนี้ ทำไงครับทักมาหรือโทรมาหาเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้นะครับที่ด้านบนของคลิปนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวมาสรุปกัน ดูเปิดฝากระโปรง โอเคครับผมนี่นะครับถูกต้องถูกคันนะครับ เนี่ย Toyota Revo 2.4 J Plus ครับ J Plus ครับปี 19 นะครับ สภาพห้องเครื่องก็เรียบร้อยดีนะครับผมนี่นะ หน้าตาแบบนี้ครับ ตัวเพจตัวสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม โอเคเครื่องเดินนิ่งๆนะครับ มาคันนี้ผมมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนอกรถแล้วกันนะครับ นี่ครับ คันนี้ครับ Toyota Revo ครับ 2.4 J Plus ปี 19 นะครับผม ราคาครับตั้งไว้ 358,000 นะครับ 358,000 มี warranty เครื่องเกียร์ให้ 2 ปี 20,000 โลนะครับผมนี่นะมีบริการสายส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็คันนี้ครับรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังครับกอไม้เลขเครื่องนะครับผม ถ้าเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมอันนี้ตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวน นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับเลขไมล์ 160,000ครับคันนี้มีจัดทรงลงล้อมานิดหน่อยนะครับพอสนุกสนุกเนาะ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงว่ากันสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม มีตรงไหนไม่เหมาะสมก็ ตำหนิหรือว่า ทักทายเข้ามาได้นะครับผมจะได้ช่วยแก้ไขกันปรับปรุงกันครับให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ